Hi everyone, it's me, Teacher Jaja, and welcome you all to Teacher Jaja's English class again. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษของครูจ้าจ๋าอีกครั้งค่ะ เย้ วันนี้นะคะ เราจะยังอยู่หัวข้อเดิมค่ะ แต่หลังจากที่นักเรียนเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับการบอกลักษณะรูปร่างไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเป็นรูปประโยคกันค่ะนักเรียน ซึ่งจะมีประโยคอะไรกันบ้างนั้นในการอธิบายลักษณะหน้าตารูปร่างภายนอกของเรา ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ นักเรียนครูเชื่อว่าหลายคนก็ต้องสงสัยว่า เอ๊ะครูคะเวลาบอกว่าฉันมีผมสั้นสีน้ำตาล จะต้องพูดว่ายังไงคะ หรือว่าฉันเตี้ย หนูเตี้ยหรือว่ามีผมตรง หรือว่าหนูผอม ฉันผอม หรือแม้แต่การบอกสีตา หนูมีตาสีฟ้า ฉันมีตาสีฟ้า หรือฉันมีผมยาวนะคะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้กันค่ะว่า ประโยคเหล่านี้จะต้องพูดอย่างไรในภาษาอังกฤษค่ะทุกคน โดยหัวข้อภาษาอังกฤษของวันนี้นะคะนักเรียนนั่นก็คือ describing appearance นะคะ describing appearance ก็คือการบรรยายรูปร่างหน้าตานั่นเองค่ะ มาดูที่ส่วนที่หนึ่งกันเลยค่ะนักเรียน คือการอธิบายรูปร่างนั่นเองค่ะจำได้ไหมคะว่าครูสอนคำศัพท์รูปร่างไปแล้ว มีอ้วน มีผอม มีอวบ มีสูง มีเตี้ยนะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ I am fat. I am fat. แปลว่า ฉันอ้วนนะคะ ประโยคที่สอง You are thin. You are thin. แปลว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะลองตอบกันดูก่อนแล้วเดี๋ยวครูเฉลยค่ะแท้แดใครถูกบ้างคะ แปลว่า คุณผอมนั่นเองค่ะ ประโยคที่ 3 ค่ะ We are tall. We are tall. แปลว่าอะไรเอ่ยแท้แดเฉลยค่ะ แปลว่า พวกเราสูงค่ะ และสุดท้ายค่ะ She is short. She is short แปลว่า หล่อนเตี้ยนะคะ ทีนี้นักเรียนขาจะสังเกตว่า ประโยคเหล่านี้นะคะ คุณครูจะใส่สีเอาไว้ให้มีสีส้ม สีชมพู และสีเหลือง ในการอธิบายรูปร่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอกว่าคนคนนั้นอ้วน ผอม หรือว่าสูง หรือว่าเตี้ย หรือว่าอวบเนี่ย จะต้องมีตัวสีชมพูหรือว่า verb to be เสมอเลย เห็นลูกศรที่ครูชี้ไหมคะ verb to be ก็จะมี 3 ตัว is am are นะคะ เราจะต้องมี 1 สีส้มคือประธาน 2 คือ verb to be และ 3 ก็คือคำอธิบายรูปร่างนะคะ ที่เราเรียนกันไปก็คือคำสีเหลืองนั่นเองนะคะจำไว้เสมอเลยว่าจะต้องมี 3 ตัวนี้นะคะ เรียงกันประธาน verb to be และคำอธิบายรูปร่างนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนใช้เป็นแล้วนะคะ มีประธาน verb to be และคำศัพท์อธิบายรูปร่าง โอเค ผ่านนะคะ การอธิบายรูปร่างของเรา หลังจากที่เราเรียนการบอกลักษณะรูปร่างไปแล้วนะคะ นักเรียนเราจะมาดูเรื่องการบรรยายลักษณะหน้าตาของเราบ้างเกี่ยวกับผมนะคะ เกี่ยวกับตานะคะ เราจะต้องใช้คำว่ามีนะคะ ในการบรรยายลักษณะหน้าตาของเรานะคะ ซึ่งคำว่ามีในภาษาอังกฤษคือคำว่า has got และ have got นะคะ ทุกคนออกเสียงตามครูค่ะ has got have got นะคะ has got have got นะคะ ซึ่ง has got have got เนี่ยแปลว่ามี แต่จะใช้ต่างกันก็คือ has got หรือฝั่งซ้ายจะใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์หรือว่าประธานที่มีคนเดียวนั่นเองนะคะ หรือ he she it เขา หล่อน มันนะคะ ส่วนฝั่งขวานะคะ have got have got จะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ หรือว่าประธานที่มีหลายคนนะคะ หรือคำว่า I you we they นั่นเองค่ะ ฉัน คุณ พวกคุณ พวกเรา พวกเขานะคะ ซึ่งครูคิดว่านักเรียนน่าจะจำกันได้นะคะ ประธานเอกพจน์และประธานพหูพจน์เพราะครูจ๊ะสอนไปแล้วนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ออกเสียงคำว่ามีในภาษาอังกฤษให้ครูฟังหน่อยค่ะ คือคำว่า has got และ have got นะคะสองคำนี้เนี่ยเราใช้ต่างกันนะคะ has got ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ have got ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะนักเรียนคำที่หนึ่งนะคะ หรือประโยคที่หนึ่งเนี่ยครูให้คำว่าฉันมาคำว่าฉันในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า I ถูกไหมคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการใช้คำว่ามีในการบรรยายรูปคนคนนี้กันค่ะ ประโยคมีอยู่ว่า I have got long hair.
I have got long hair แปลว่า ฉันมีผมยาวค่ะ สังเกตค่ะ จุดที่ 1 คือสีฟ้าจะเป็นประธานหรือว่าตัวฉันนะคะ จุดที่ 2 สีชมพูที่แปลว่ามีนะคะ have got ทำไมครูถึงต้องใช้ have got เพราะว่า I นะคะ ถือเป็นประธานพหูพจน์ก็เลยใช้คู่กับคำว่า have got นะคะ และสีเขียวค่ะ จุดที่ 3 long hair แปลว่าผมยาวนะคะ รวมเป็น I have got long hair ฉันมีผมยาวค่ะ ถัดมาค่ะนักเรียน ตัวอย่างถัดมายังคงอยู่ที่คำว่าฉันนะคะ ซึ่งก็คือคำว่า I นะคะ ประโยคมีอยู่ว่า I have got brown hair. I have got brown hair ใครแปลให้ครูได้บ้างคะว่าแปลว่าอะไร ฉันมีผมสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ ฉันมีผมสีน้ำตาลนะคะ ก็คือ I have got brown hair ฉันคือ I เป็นประธาน have got แปลว่ามี และผมสีน้ำตาลคือ brown hair สองตัวอย่างแล้วนักเรียนน่าจะเริ่มเข้าใจกันแล้วนะคะว่าเวลาเราจะบอกว่ามีลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้ใช้อย่างไรนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียน ถัดมาค่ะนักเรียนยังอยู่ที่ประธานฉันนะคะ หรือว่า I เหมือนเดิม ประโยคมีอยู่ว่า I have got wavy hair. I have got wavy hair ใครสามารถแปลให้ครูได้บ้างเอ่ยว่าแปลว่าอะไร ฉันมีผมหยักโศกค่ะ ฉันก็คือ I have got ก็คือคำว่ามีนะคะ แล้วก็ wavy hair คือผมหยักโศกนั่นเองนะคะ ตัวอย่างถัดมาค่ะนักเรียน แดนนี่ค่ะ ประธานในที่นี้นะคะคือคุณแดนนี่เราลองไปดูซิว่าคุณแดนนี่มีประโยคว่าอย่างไร Danny has got curly hair. Danny has got curly hair นักเรียนสังเกตคุณครูไม่ใช้คำว่า have got นะคะ have อีกต่อไปแล้ว แต่คุณครูเปลี่ยนเป็น has นะคะ has got ซึ่งแปลว่ามีเหมือนกัน แต่ว่าใช้ has got เพราะว่าคุณแดนนี่เป็นประธานเอกพจน์ หรือว่ามีคนเดียวนั่นเองนะคะ ก็เลยใช้ has got แปลว่าอะไรคะ แปลว่าแดนนี่มีผมหยิกค่ะ แดนนี่เป็นประธานสีฟ้านะคะ ตัวสีฟ้า สีชมพูก็คือ has got แปลว่ามี curly hair สีเขียวก็คือผมหยิกนั่นเองค่ะนักเรียน ตัวอย่างถัดมาค่ะ เรามาดูกันที่ลิซ่ากันบ้างนะคะ คุณลิซ่าประธานเอกพจน์หรือประธานคนเดียว เพราะฉะนั้นจะต้องใช้คำว่า has got นะคะ ก็จะได้เป็น Lisa has got black eyes. Lisa has got black eyes. ไหนนักเรียนลองแปลไทยให้ครูสิคะว่า แปลได้ว่าอย่างไร ลิซ่ามีตาสีดำนั่นเองค่ะ ลิซ่ามีตาสีดำนะคะ โอเค ถัดมาค่ะนักเรียนคือยาย่าค่ะประธานของเราจะเปลี่ยนเป็นคุณยาย่าแล้วนะคะ ยาย่าเนี่ยก็เป็นประธานเอกพจน์ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ has got นะคะ ประโยคมีอยู่ว่า Yaya has got blue eyes. Yaya has got blue eyes นะคะ คุณยาย่าเนี่ยมีตาสีฟ้านั่นเองค่ะ ยาย่าเป็นประธานนะคะ เอกพจน์ด้วย ก็เลยใช้ has got นะคะ สีชมพูแปลว่ามี และ blue eyes ตาสีฟ้านะคะ รวมเป็นยาย่ามีตาสีฟ้าค่ะ ต่อมาค่ะนักเรียนมาดูเรื่องของการบรรยายลักษณะของผมกันบ้าง เพราะว่าผมของแต่ละคนเนี่ยทั้งตรงทั้งสีน้ำตาล แล้วก็ผมยาว บางคนก็ผมตรง ผมสั้น สีแดงบางคนก็ผมหยิก ยาว แล้วก็สีชมพูอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละคนก็จะมีลักษณะของผมที่แตกต่างกันนะคะ ทีนี้คุณครูจะมาอธิบายส่วนนี้นิดนึงว่าในการอธิบายลักษณะของผมเนี่ยจะต้องมีประธานมาก่อนอย่างเช่น ครูจ๊ะจ๋าเป็นประธาน ยาย่าเป็นประธาน ลิซ่าเป็นประธานนะคะ หรือตัวฉันเอง จากนั้นตามด้วยคำว่ามีค่ะ has got หรือ have got นะคะ แล้วก็ตามด้วยผมอย่างที่หนึ่งเลยนะคะนำหน้ามาเลยคือความสั้นหรือยาวค่ะ อย่างที่สองค่ะ สั้นยาวแล้วตามด้วยลักษณะของเส้นผมว่าตรงหยักโศกหรือหยิกนะคะ และอย่างที่สามค่ะ ตามด้วยสีผมค่ะเด็กๆนะคะ และสุดท้ายก็จะตามด้วยคำว่า hair นะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เวลาเราจะเรียงว่าเอาอะไรขึ้นก่อนคะครูสีผมหรือว่าลักษณะหรือความสั้นยาวนะคะ คุณครูตอบเลยว่า 1. สั้นยาวมาก่อน ตามด้วย 2. ลักษณะเส้นผม และ 3 ค่ะ ตามด้วยสีผม แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นคำว่า hair ที่เป็นผมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคนะคะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นค่ะเด็กๆ ไปดูกันเลย คนที่หนึ่งค่ะคือคุณคนนี้นะคะ คุณครูแทนเป็นคำว่า I ละกันนะคะ คือคำว่าฉัน ก็จะได้เป็น I have got long wavy brown hair. I have got long wavy brown hair. สังเกตนะคะที่ครูสอนไปเมื่อกี้ ครูจะแบ่งสัญลักษณ์ให้นักเรียนเห็นอย่างชัดเจน คือสีเขียว สีชมพู และสีน้ำเงินนะคะ ก็จะได้เป็นความสั้นยาวมาก่อนเลย อันดับที่ 1 2 คือลักษณะเส้นผมในที่นี้ก็จะเป็นผมหยักโศก และ 3 ค่ะตามด้วยสีค่ะ ก็คือผมสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ รวมกันเป็น ฉันมีผมยาวหยักโศกนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ก็จะได้ประโยคว่า I have got long wavy brown hair. ถัดมาค่ะนักเรียนเป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชายคนนี้มีลักษณะผมยังไงเอ่ยไหนนักเรียนลองอธิบายครูเป็นภาษาไทยสิคะ ลักษณะผม ผมตรงสีน้ำตาลนะคะ ก็จะได้ประโยคว่า I have got short straight brown hair. I have got short straight brown hair. ฉันเนี่ยมีผมสั้นแล้วก็ผมตรง และสีน้ำตาลนะคะ อธิบายผมสั้นมาก่อนเลยนะคะ ความสั้นความยาวตามด้วยลักษณะเส้นผมและสุดท้ายคือสีนะคะ ให้นักเรียนเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ ตัวอย่างถัดมาค่ะนักเรียนเป็นผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงคนนี้มีลักษณะผมสั้นนะคะ สวยๆ แล้วก็สีดำจะอธิบายได้ว่ายังไงเอ่ย ครูให้ประธานเป็น I เหมือนเดิมนะคะ จะได้ประโยคว่า I have got short straight black hair. I have got short straight black hair ก็คือ ฉันมีผมสั้น ตรง แล้วก็สีดำนะคะ สังเกตค่ะ ครูยังใส่สีเหมือนเดิมเลย สีเขียวชมพูแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ เรียงที่ความสั้นยาวก่อน แล้วตามด้วยลักษณะเส้นผมและตามด้วยสีผมนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับตัวอย่างการบรรยายลักษณะเส้นผม ถ้าหากใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนย้อนดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียน เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรียนรู้ประโยคด้วยว่าการที่จะบอกว่าฉันมีผมสั้นผมยาวผมตรงหรือตาสีฟ้าอย่างเงี้ย เราต้องพูดภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะคะ วันนี้ทุกคนได้ความรู้เรื่องนี้กันไปเรียบร้อยแล้ว และครูหวังว่าทุกคนจะสามารถนำความรู้ในวันนี้นะคะ ไปใช้พูดในชีวิตประจำวันได้ ถ้าหากว่าใครนะคะไลค์วิดีโอนี้ชอบวิดีโอนี้นะคะ คุณครูฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ครูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ฝากนักเรียนทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Goodbye.